เป็นป้าของน้องเฟิร์สค่ะ น้องเฟิร์ส ชื่อปัณณวัฒน์หยูทองอินค่ะ เมื่อก่อนเขาก็เรียนจบจาก สาธิตยานากาวะค่ะ แล้วก็ไปต่อที่เตรียมอุดมภาคใต้ค่ะ ตอนนี้น้องเฟิร์สก็ไปเรียนวิศวะคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่สงขลานครินทร์ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงของน้องเฟิร์สเป็นยังไงบ้างคะ ตอนที่อยู่ที่
ตอนที่อยู่ยานากาวะน้องเฟิร์สก็
ยานากาวะเนี่ย
ก่อนที่จะให้น้องเฟิร์สไปเรียนที่นั่นก็ไปเดินชมที่ยานากาวะค่ะ รู้สึกว่าเด็กนักเรียน อัธยาศัยดีเรียบร้อย มีสัมมาคารวะ คืออยากให้หลานไปเรียนเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองในช่วงวัยรุ่นตอนต้นค่ะ
แล้วมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องเฟิร์สไหมคะ
แล้วก็ น้องเฟิร์สก็ ไปเรียนที่นั่นก็มีการพัฒนาทางด้าน จิตใจร่างกายและจิตใจค่ะ เป็นเด็กที่น่ารัก รู้จักสัมมาคารวะเหมือนที่ไปเคยเจอเด็กที่ยานากาวะครั้งแรกค่ะ
กล้าพูดกล้าพูดกล้า
เป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำและเป็นภาวะเป็นผู้นำค่ะ